คู่มือมนุษย์ คำบรรยายตุลาการิกธรรม ปีพุทธศักราช 2499 ครั้งที่หนึ่ง เรื่อง ใจความสำคัญของพุทธศาสนา โดย พระพุทธาสภิกขุ ท่านที่จะเป็นผู้พิพากษาทั้งหลาย หัวข้อที่อาตมาได้รับมอบหมายสำหรับการอบรมในที่นี้นั้น เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า คือหลักพระพุทธศาสนา วิธีการปฏิบัติ และศีลธรรม จากหัวข้อนี้ เราจะเห็นได้ว่าการแยกเป็นพุทธศาสนาและศีลธรรม ทั้งสองหัวข้อนี้ กล่าวได้ว่าเป็นวิชาความรู้ที่จำเป็นแก่บุคคลทั่วไปทุกประเภท และจำเป็นแก่บุคคลที่กำลังจะปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญโดยตรง ของทุกคน ทุกประเภทด้วย แต่สำหรับในวันแรกนี้ อาตมาอยากจะชี้ให้เห็น ความแตกต่างในระหว่างของ สองสิ่งนี้เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น จึงให้หัวข้อคำอบรมในวันนี้ว่า พุทธศาสนานั้นคืออะไร เพื่อเราจะได้เห็นเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนาให้ชัดเจนเป็นประการแรก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังอยากจะทำการเปรียบเทียบเบื้องต้น ในระหว่างสิ่งที่เรียกว่า ศาสนากับศีลธรรม พอเป็นหลักประกัน ความปนเปฟั่นเฟือเสียก่อน พอได้ยินคำว่าศาสนา ท่านทั้งหลายก็คงจะรู้สึกหรือสันนิษฐานเอาได้ว่า คำว่าศาสนา มีความหมายเป็นไปได้กว้างหรือลึกกว่าคำว่าศีลธรรม คำว่าศีลธรรม หมายถึงข้อปฏิบัติซึ่งเกี่ยวข้องกับประโยชน์สูงสุดในโลกนี้ ในชั้นที่เป็นพื้นฐานทั่วไปมากกว่าอย่างอื่น และศีลธรรม เป็นหลักปฏิบัติที่กล่าวได้ว่ามีอยู่ตรงๆทั่วกันไป แทบจะทุกศาสนา ส่วนคำว่าศาสนานั้น หมายถึงระเบียบวิธีปฏิบัติในขั้นสูง และมีความผิดแผกแตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะเป็นศาสนาหนึ่งๆทีเดียว ที่เห็นได้ชัดๆง่ายๆ เราจะเห็นได้ว่าคำว่าศีลธรรม ย่อมหมายถึงระเบียบปฏิบัติ เพียงเท่าที่เราจะเรียกได้ว่า เป็นการทำให้เป็นคนดี มีศีล มีสัจจะ มีกตัญญูกตเวที มีการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองหรือคนอื่น ตามหลักที่สังคมทั่วๆไปต้องการ แต่เมื่อได้ปฏิบัติครบถ้วนตามนั้นแล้ว คือมีศีลธรรมดีแล้ว ปัญหาก็ยังคงเหลืออยู่ว่า คนนั้นยังไม่พ้นทุกข์ หรือหมดปัญหาที่เกิดจากความเกิดแก่เจ็บตาย ยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่พ้นจากการเบียดเบียนของกิเลส โดยเฉพาะคือ โลภะ โทสะ โมหะ อำนาจของศีลธรรมได้สิ้นสุดลงเสียก่อนที่จะกำจัด โลภะ โทสะ โมหะ ให้สิ้นไปได้ และไม่สามารถจะกำจัดทุกข์อันเกิดจากความเกิด แก่เจ็บตายเป็นต้นได้ ส่วนขอบเขตหรือหน้าที่ของศาสนานั้น ยังไปได้ไกลต่อไปอีก โดยเฉพาะพุทธศาสนาของเราย่อมมุ่งหมายไปโดยตรงที่จะกำจัดกิเลสคือ โทสะ โลภะ โมหะ ให้สิ้นเชิง หรือดับทุกข์ทั้งหลายที่เกิดเป็นปัญหาขึ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น ให้สูญสิ้นไป สิ่งที่เรียกว่าศาสนาไปไกลกว่าศีลธรรมเช่นนี้ จึงเป็นการชี้ให้เห็นได้ชัดๆว่า ศาสนากับศีลธรรมนั้นต่างกันอย่างไร โดยเฉพาะพุทธศาสนาไปได้ไกลกว่าศีลธรรมสากลของโลกทั่วๆไปอย่างไร เมื่อเราเข้าใจความแตกต่างระหว่างคำว่าศาสนา กับคำว่าศีลธรรมดังนี้แล้ว เราจะได้สนใจกับสิ่งที่เรียกว่า พุทธศาสนา โดยเฉพาะกันสืบไป เมื่อตั้งปัญหาว่า พุทธศาสนาคืออะไร อาตมาอยากจะให้คำจำกัดความ หรือบทนิยามที่เหมาะสมแก่ท่านทั้งหลายในที่นี้ ที่สุดว่าพุทธศาสนา คือวิชารวมระเบียบปฏิบัติสำหรับจะให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เท่านั้นเอง ผู้ที่จำเป็นจะต้องรับการอบรมทางพุทธศาสนา อาจจะเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นตนเองก็เป็นผู้ที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไป ดังนั้นหรือ อาตมาก็อยากจะยืนยันว่าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าใครรู้ว่าอะไรเป็นอะไรโดยถูกต้องครบถ้วนลึกซึ้งถึงที่สุดแล้ว คนนั้นชื่อว่ารู้พุทธศาสนาถึงที่สุดโดยเช่นกัน ขอให้ทำความเข้าใจในคำจำกัดความที่ว่า พุทธศาสนาคือวิชาและระเบียบปฏิบัติสำหรับให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ให้มากเป็นพิเศษ ที่ได้วางหลักเกณฑ์ดังนี้ ก็เพื่อประโยชน์ที่จะให้ท่านทั้งหลาย เข้าใจพุทธศาสนาให้ได้โดยเร็ว หรือโดยง่ายนั่นเอง ไม่ใช่เป็นการเล่นโวหารให้เปลืองเวลา และว่าโดยที่แท้จริง ก็เป็นคำจำกัดความที่ถูกต้องที่สุด ตามความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธศาสนา คำว่าให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั้น มีความหมายลึกซึ้งมาก เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายลองพิจารณา เรารู้จักว่าอะไรเป็นอะไรกันหรือเปล่า แม้แต่จะรู้จักว่า ตัวของตัวเองนั้นเป็นอะไร ชีวิตนี้คืออะไร การงานคืออะไร หน้าที่หรืออาชีพคืออะไร แม้ที่สุดแต่เงินทองทรัพย์สมบัติ ข้าวของเกียรติยศ ชื่อเสียงเหล่านี้คืออะไรก็ตาม ถ้าใครกล้ายืนยันว่า รู้ถึงที่สุดว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร ก็ลองพิจารณาดูให้ดีๆ หรือฟังคำอธิบายดูต่อไป ว่าตามความหมายอันแท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้คืออะไรกันแน่ ถ้าจะกล่าวโดยโวหารธรรมะ ว่าใครเป็นผู้รู้ธรรมะแล้ว ก็ต้องกล่าวว่าเขารู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร คือถ้าผู้รู้ รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร ผู้นั้นจะเป็นผู้รู้ศาสนา ถ้ารู้หมดจนสิ้นเชิง ก็เท่ากับว่ารู้พุทธศาสนาหมดจนสิ้นเชิงได้ เมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรจริงๆแล้ว เราย่อมไม่ปฏิบัติผิดต่อสิ่งทั้งปวง แต่ย่อมจะปฏิบัติถูกต่อสิ่งทั้งปวง เมื่อปฏิบัติถูกต่อสิ่งทั้งปวงแล้ว ก็เป็นอันแน่แน่ว่า ทุกข์จะเกิดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนี้เรายังไม่รู้จักสิ่งทั้งปวงถูกต้องตามที่มันเป็นจริง ว่ามันเป็นอะไร เราจึงปฏิบัติผิดต่อสิ่งทั้งปวงไม่มากก็น้อย ความทุกข์ก็เกิดขึ้นตามส่วน ตัวอย่างเช่น ไม่รู้จักว่าชีวิตนี้คืออะไร หน้าที่การงานคืออะไร เราย่อมปฏิบัติผิดต่อสิ่งเหล่านี้ และความทุกข์ก็ต้องเกิดขึ้นตามส่วนที่ไม่รู้ การที่รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร นั้นเป็นเครื่องช่วยให้เราปฏิบัติถูกต่อสิ่งทั้งปวงโดยตรง เมื่อกล่าวถึงการปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนา หรือเรียกว่าการปฏิบัติพุทธศาสนาก็ตาม ย่อมเป็นการปฏิบัติเพื่อให้รู้สิ่งทั้งปวงตามที่มันเป็นจริงนั่นเอง เพราะถ้าเราปฏิบัติจนถึงกับรู้ว่า สิ่งทั้งปวงคืออะไรเสียแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องปฏิบัติอะไรต่อไปอีก ขอให้ฟังให้ชัดเจนให้ดี ในที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ว่าการปฏิบัติของเรานั้น เราปฏิบัติเพื่อให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร ตามที่จริงอย่างไร เท่านั้น ถ้าลงได้รู้ในเรื่องนี้แล้ว การปฏิบัติก็ไม่จำเป็นอะไรต่อไปอีก การปฏิบัติอย่างที่เรียกกันว่าการปฏิบัติศีล สมาธิ ปัญญา ปฏิบัติกรรมฐานภาวนาอะไรก็ตาม ทั้งหมดนั้น ล้วนมุ่งผลในที่สุด เพื่อให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร เมื่อรู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร ก็ย่อมหมายถึงการบรรลุมรรคผล ชั้นใดชั้นหนึ่งหรือถึงที่สุด เพราะว่าความรู้นั่นเองเป็นตัวทำลายกิเลสไปในตัว และเป็นการรู้ผลของการหมดกิเลสไปในตัว เมื่อรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอะไรจริงๆแล้ว การเบื่อหน่ายคลายกำหนัด และความหลุดพ้นที่เรียกว่านิพพิทา วิราคะ และวิมุตตินั้น ย่อมเกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ ไม่ต้องทำความเพียรหรือปฏิบัติอะไรต่อไปอีก เรามีหน้าที่ที่จะทำความเพียรหรือปฏิบัติ ก็แต่ขั้นที่ว่ายังไม่รู้อะไรเป็นอะไร เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือไม่รู้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ เป็นการกล่าวตามหลักพระพุทธศาสนา เมื่อการปฏิบัติกรรมฐานภาวนานั้น ได้เป็นไปจนกระทั่งเกิดความเห็นแจ้ง สิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเด็ดขาดสิ้นเชิงลงไปจริงๆแล้ว นั้นย่อมหมายถึงที่สุดของความรู้และการปฏิบัติ เพราะว่าความรู้เช่นนั้นย่อมทำลายกิเลสเองอยู่ในตัว จนหมดไปในตัว เราไม่ต้องทำความพยายามในข้อที่จะทำให้ความรู้นั้นทำลายกิเลส เราพยายามแต่เพียงให้เกิดความรู้นั้นขึ้นมา คือให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ถึงที่สุดจริงๆเท่านั้น โดยสรุปก็คือความรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ เมื่อเราไม่รู้ว่าชีวิตนี้ หรือสิ่งทั้งปวงนี้ หรืออะไรอะไรที่เรากำลังหลงรักใคร่ยินดีนี้ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว ก็หลงรักยินดี ติดพันยึดถือ ในสิ่งเหล่านั้น ครั้นเรารู้จริงตามวิธีรู้ของทางพุทธศาสนา คือไม่ใช่รู้อย่างวิธีของโลกโลก แต่รู้ตามวิธีของพุทธศาสนาโดยเฉพาะ จนมองเห็นชัดว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่มีอะไรน่าพันผูกผูกพันตัวเราเข้า จริงๆแล้ว ก็จะเกิดความหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาดังนี้ ฉะนั้น การปฏิบัติจึงเป็นการปฏิบัติเพียงเพื่อให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงนั้นถูกต้องตามที่เป็นจริง คือยิ่งกว่ารู้ๆกันอยู่ตามธรรมดาของโลก หรือตามที่ตนเข้าใจว่ารู้เท่านั้นเอง อาตมาขอยืนยันคำจำกัดความข้อนี้ ว่าเป็นคำจำกัดความที่เพียงพอและเหมาะสม สำหรับท่านนักศึกษาทั้งหลาย จะเอาเข้าไปใช้ สำหรับดำเนินการปฏิบัติของตน ด้วยการศึกษา วิธีรู้และวิธีปฏิบัติ ให้ออกจากหลักที่ว่า เราจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น ถ้าถามขึ้นเป็นคำถามกลางๆในที่ทั่วไปว่าศาสนาคืออะไร ก็มีทางที่จะตอบได้มากทางด้วยกัน จนกระทั่งท่านทั้งหลายฟั่นเฟือ ตัวอย่างเช่น จะถามไป กลางๆว่าศาสนาคืออะไร ดังนี้แล้ว ศาสนากลุ่มหนึ่ง หรือประเภทหนึ่ง ก็จะตอบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ส่งมาจากพระเป็นเจ้า ดังนี้เป็นต้น เป็นคำตอบที่มีมากมายในหลายศาสนาในทั่วโลกนี้ ซึ่งนิยมถืออย่างนั้น นิยมตอบอย่างนั้น แต่สำหรับพุทธศาสนาแล้ว ไม่มีการกล่าวเช่นนั้นเลย ความรู้ที่ว่าอะไรเป็นอะไรนี้ มาจากใครก็ได้ ถ้าเป็นความรู้ที่ถูกต้อง ว่าอะไรมาจากอะไรจริงๆแล้ว ก็เป็นพุทธศาสนาทันที การที่จะไปตอบว่า พุทธศาสนาคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น แทบจะไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเรายังไม่ได้รับประโยชน์อะไรมากกว่ารู้ว่าเป็นดังนั้นเท่านั้น ถ้าจะถามว่า ทำไมจึงไม่อ้างบาลีข้อนั้นข้อนี้มาตอบ เพื่อจะชี้ให้เห็นชัดว่า พุทธศาสนาคืออะไร อาตมาอยากจะตอบว่า คำกล่าวที่ว่าความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นแหละ คือใจความของพระบาลีทั้งหมด ของพระไตรปิฎก เพราะเหตุว่า หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งพระไตรปิฎก ก็ล้วนแต่เป็นการบ่งระบุให้รู้ว่า อะไรเป็นอะไรเท่านั้นเอง